วันนี้เราจะมาทำความรู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการแปลเกมแล้วก็ซอฟต์แวร์กันนะคะ คือคำว่า GILT นะคะคำว่า GILT เนี่ยสะกดว่า G I L T นะคะ มาจากคำสี่คำ คือคำว่า globalization internationalization localization แล้วก็ translation นะคะคำแรก globalization นะคะ คือกระบวนการการเตรียมการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์และก็วิดีโอเกมสู่ตลาดโลกนะคะคำที่สอง internationalization นะคะ คือกระบวนการการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สามารถแปรสภาพเข้าสู่ปลายทางได้อย่างง่ายดาย แล้วก็คำที่สามนะคะคือ localization นะคะ localization เนี่ยก็คือการปรับผลิตภัณฑ์ให้สามารถเข้าสู่ปลายทางได้นะคะ ในเชิงของวัฒนธรรม ภาษา เทคนิค แล้วก็กฎหมายนะคะคำที่สี่คือคำว่า translation นะคะ ก็คือการแปลเนื้อหาทางภาษานะคะ ตัวบทต่างๆนะคะ เป็นภาษาปลายทางนะคะสี่คำนี้รวมกันเป็นคำว่า GILT นะคะ G I L T ซึ่งก็เป็นคำที่เป็นที่รู้จักกันในวงการการแปลเกมแล้วก็ซอฟต์แวร์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้ค่ะ